คำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ทุกตัวเลขเป็นแค่แนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการเล่นพนันทุกชนิด ขอบคุณครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ คลิปนี้ก็เจอลุงเนียงอีกเช่นเคยนะครับสำหรับคลิปนี้ ลุงเนียงก็ได้นำ เลขวิ่งสายด่วนบางหัวเสือ มา ฝากท่านผู้ชมนะครับ ซึ่ง เลขวิ่งสายด่วนบางหัวเสือนั้นก็ลงติดต่อกันมาหลายงวดนะครับมีทั้งหลุด ทั้งเข้าทั้งหลุดนะครับปะปนกันไปนะครับ ก็ ดู สถิติย้อนหลัง หาไม่ค่อยเจอ มีเจออยู่งวดหนึ่งนะครับงวดที่ผ่านมานะถ้าจำไม่ผิดก็น่าจะหลุดนะครับแต่งวดวันที่ 16 เดือนตุลาคมก็เข้า 61 ตรงๆนะครับสำหรับ เลขวิ่งสายด่วนบางหัวเสือนะครับ ก็เข้าที่ 61 ตรงๆนะครับ 1661 นะครับ ก็เข้า2ตัว 2 ตัวล่างนะครับ งวด ก่อนหน้านี้นะครับส่วนงวดที่ผ่านมา น่าจะหลุดนะครับหลุดนะครับงวดที่ผ่านมา ซึ่ง อันนี้เป็น เลขของลุงเนียงโค้งสุดท้ายนะครับ ก็คือโค้งสุดท้าย ที่ให้วิ่ง8ตัวเดียวนะครับก็มา8บน8ล่างเลยนะครับงวดที่ผ่านมานี่เองนะครับ เมื่อวันที่1นะครับ แต่เสียดายได้จับให้ไม่ถูกจับคู่ให้ไม่ถูกนะครับเลขวิ่งตัวเดียวก็ มาบน898ล่างก็87นะครับ ก็ ถือว่า แม่นนะครับสูตร อีกงวดที่ผ่านมานะครับให้ วิ่ง8ตัวเดียวคือมาทั้งบนและล่างนะครับเสียดายที่จับให้ไม่ถูกคู่นะครับ ก็ นี่ก็เป็น ที่ให้ดูนะครับว่าที่ผ่านมามันเข้ายังไงนะครับ แล้วก็2ตัวบนก็เข้านะครับงวดที่ผ่านมานะที่จับคู่ให้นะครับ อันนี้เป็นสรุป2ตัวบน งวดที่ผ่านมานะครับก็เข้าที่89นะครับ เข้าที่98นะครับขออภัย98นะครับบน87ล่างนะครับก็ เข้าทั้งบนและล่างนะครับอันนี้สรุปนะครับ อันนี้เป็นผลพลอยได้นะครับแต่มันก็หลายตัวหน่อยนะครับแต่มันเข้าตัวเน้นข้างล่างนะครับก็คือที่87แล้วก็98นะครับ เข้าตัวเน้นนะครับงวดที่ผ่านมา ทีนี้มาดูเลขวิ่งสายด่วนบางหัวเสืองวดนี้กันนะครับว่า ตกลงแล้ว ได้เลขวิ่งอะไรนะครับเอา เรามาเริ่มกันเลยนะครับ ตัวเดียวเลยนะครับ จับคู่นะครับ17 97 76นะครับ3คู่นะครับ เอาให้ท่านผู้ชมไปพิจารณาดูนะครับ ชอบ หรือไม่ชอบ เห็นตัวเลขแล้วก็ พิจารณาให้ดีก่อนนำไปลงทุนนะครับเป็นงวดประจำวันที่ 16 นะครับ ขออภัย จัดปากกาผิดตัวอีกแล้ว 16 เดือนพฤศจิกา 68 นะครับ อย่าลืมไปกลับนะครับ ไปกลับด้วยนะครับ 3 คู่เท่านั้นนะครับ เลขไม่เยอะนะครับสำหรับคนทุนน้อยนะครับ ก็สามารถนำไปลงทุนได้นะครับ ก็ท่านผู้ชมก็ลองพิจารณาดูนะครับ ก็มีอยู่แค่ 3 คู่เท่านั้นนะครับ แล้วก็เลขวิ่งตัวเดียวนะครับ ก็งวดนี้ก็มั่นใจนะ มั่นใจคิดว่าเลขวิ่งไม่น่าจะพลาดนะครับ งวดนี้นะครับ ไม่น่าจะพลาด ก็ท่านผู้ชมก็อย่าลืมแคปเอาไว้นะครับ แล้วก็นำไปพิจารณา ก็อย่าเพิ่งเชื่อลุงเนียงนะครับ เอาไปพิจารณาดูให้ดี ก่อนจะนำไปลงทุนนะครับ 3 คู่แคปเอาไว้นะครับ เลขวิ่งสายด่วนบางหัวเสือนะครับ เอาละครับสำหรับคลิปนี้ลุงเนียงก็ต้องขอลาท่านผู้ชมเท่านี้นะครับ ก็ขอท่านผู้ชมทุกท่านจงโชคดีมีตังค์ใช้นะครับ สวัสดีครับ โชคดีนะครับผม